ชาวบ้านรวมตัวนำไข่ไก่ผลไม้รำแก้บนหลังได้โชคจากพระสังกัจจายน์วัดดงเกตุสามพราน ชาวบ้านรวมตัวกันรำแก้บนพร้อมนำผลไม้5ชนิดและไข่ไก่ 2,000 ฟองค่ะมาถวายพระสังกัจจายน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดดงเกตุอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหลังจากแพทย์ประจำตำบลถวายหลังคาติดตั้งบังแดดฝนโดยมีผู้ใหญ่บ้านมากราบขอโชคแล้วล้วงเสี่ยงทายเลขไปตรงกับเลขทะเบียนรถชาวบ้านแห่ซื้อสลากตามถูกรางวัลกันทั่วหน้าโดยในวันนี้มีการจุดประทัดได้เลข2ตัวคือ76และเลข3ตัวคือ044เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้โชคดีได้โชคลาภจากการถูกรางวัลนำสิ่งของมาแก้บนที่วัดดงเกตุตำบลสามพราน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมซึ่งมีชาวบ้านหลายรายที่ได้รับโชคได้รวมตัวกันนำสิ่งของมากราบไหว้แก้บนพระสังกัจจายน์ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในวัดได้มีชาวบ้านมาจุดธูปถือพวงมาลัยดอกไม้เข้ามากราบไหว้รวมไปถึงผู้ที่นำของมาแก้บนนั้นก็มีไข่ไก่กว่า 2,000 ฟอง ผลไม้ 5 อย่างเป็นส้มลำไยเงาะมะม่วงแอปเปิ้ลเผือกมันประทัด 10,000 นัดรวมไปถึงนางรำจากชมรมผู้สูงอายุตำบลสามพรานก็ได้มารำถวายพระสังกัจจายน์โดยกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับโชคในครั้งนี้ได้รวมตัวกันจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวเทพเทวดาฟ้าดินและนางรำได้รำถวายจำนวน2เพลงก่อนที่จะมีการจุดประทัดถวายเป็นการจบพิธีแก้บนค่ะซึ่งปรากฏว่าหางเลขประทัดเป็นหมายเลข76และ044ชาวบ้านที่เห็นต่างรุมล้อมถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นเลขเด็ดเตรียมพิชิตกองสลากในอีกไม่กี่วันนี้ค่ะนายพงศักดิ์กิจบำรุงอายุ 45 ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมได้เล่าว่าในช่วงก่อนวันหวยออกตนเองได้เดินทางมาที่วัดดงเกตุเนื่องจากนายรุ่งชัยรุ่งวิริยะวงศ์อายุ 58 ปีแพทย์ประจำตำบลมีอาชีพรับเหมาทำหลังคาเมนทัลชีตได้ชักชวนมายกหลังคาเมนทัลชีตที่นายรุ่งชัยทำถวายกับองค์พระสังกัจจายน์ ตนเองยังเป็นหนึ่งในผู้ที่เดินทางมายกหลังคาด้วยค่ะซึ่งจังหวะนั้นได้มองเห็นว่านายรุ่งชัยได้ขับรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิสีเทาดำป้ายแดงหมายเลขทะเบียน 388 กทม.ป้ายแดงจอดคู่อยู่กับองค์พระสังกัจจายน์เมื่อเสร็จงานตนเองก็ได้ยืนขอพรลูบท้องพระสังกัจจายน์พร้อมกับขอเลขเด็ดจากการล้วงไข่ในไหได้หมายเลข 388 ซึ่งตรงกับหมายเลขทะเบียนของนายรุ่งชัยที่ขับ มาแล้วนำหลังคามาถวายนั่นเองค่ะจึงได้ชักชวนกันซื้อและปรากฏว่ามีกลุ่มของผู้นำชุมชนรวมถึงชาวบ้านที่มาช่วยกันยกหลังคา ก็ได้โชคไปตามๆกันซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดแต่ก็ถือว่าสร้างความสุขให้กับคนที่เสี่ยงโชคกันทั่วหน้าค่ะ ทางด้านนายรุ่งชัยรุ่งวิริยะวงศ์ผู้โชคดีได้เล่าว่าตนเองมีอาชีพรับเหมาทำหลังคาเมนทัลชีตซึ่งเห็นว่าพระสังกัจจายน์ที่ตั้งอยู่นี้อยู่ท่ามกลางแสงแดดฝนมานานกลัวว่าท่านจะแดดร้อนตนเองมีอาชีพเป็นช่างต่อเติมหลังคาจึงได้นำมาสร้างถวายกับองค์พระสังกัจจายน์ซึ่งในวันที่นำมาถวายติดตั้งนั้นได้ชักชวนผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเคลื่อนย้ายติดตั้งซึ่งก็ได้มาล้วงเสี่ยงโชคตรงกับเลขทะเบียนรถป้ายแดงของตนเองเป็นเลข 388 จึงได้นำไปเสี่ยงทายแล้วก็ได้โชคกันไปหลายคนซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นสิ่งมงคลที่หลวงพ่อท่านมอบให้กับทุกคนที่มีจิตศรัทธาในตัวท่านและมอบโชคให้กับชาวบ้านที่ทราบข่าวถือว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับองค์พระสังกัจจายน์องค์นี้จะสร้างมาตั้งแต่ปี 2534 จากเดิมนั้นตั้งประดิษฐานภายในศาลาวัดอเนกประสงค์ จากนั้นทางวัดย้ายมาตั้งที่บริเวณลานกลางแจ้งทำแท่นตั้งประดิษฐานไว้ข้างศาลา ปฏิบัติธรรมโดย ตากแดดฝนโดยผู้จัดสร้างมาถวายตามความเชื่อแล้วนั้นหากใครได้กราบไหว้บูชาองค์พระสังกัจจายน์ถือเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิด แต่ความโชคดีด้วย
มาแก้บนนะครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
พอดีวันนั้นแพทย์เขามาทำซุ้มเนี่ยครับถวายพระสังกัจจายน์แล้วผมก็มาช่วยกันยก อันนี้พอยกเสร็จอะไรเงี้ยเราก็เลยมันก่อนวันหวยออกประมาณวันหรือ2 วันเนี่ยผมจำไม่ได้ผมก็เลยไปลูบท้องท่านขอให้เฮงๆรวยๆแล้วก็เลยไปล้วงไข่ในโอ่งเนี่ยครับ ไปตรงกับไอ้เลขป้ายแดงเขาอะครับ ก็เลยถูก
เป็นไงบ้าง
อ๋อก็มาด้วยกันครับผมมาทำเห็นว่าเขาร้อนอยู่องค์พระสังกัจจายเนี่ยผมเลยทำซุ้มถวายแล้วก็เรียกผู้ใหญ่เข้ามาผมมาช่วยกันยกขึ้นติดตั้งผู้ใหญ่เขาก็เกิดวันนั้นก็เกิดขอล้วงไข่เกิดไปตรงกับรถป้ายแดงได้388เขาก็เลยแทง3ตัวบน
เป็นยังไงบ้างคะจากความศรัทธาที่เราได้ประสบโชคครั้งนี้
ตัว
อ๋อก็เชื่อนะครับเพราะว่า เรามาทาง สายนี้เราชอบเพราะงวดก่อนผมก็ถูกไอ้รถผู้ช่วยผมอีกคันก็ถูกอันนั้นผมก็ไปขอมาเหมือนกันแต่ขอจะแทงเลขป้ายเนี้ยแล้ววันนั้นที่มาเนี่ยที่เล่าให้ฟังอะครับคือมายกซุ้มให้พระสังกัจจายน์เนี่ยแล้วก็ขออีกดันไปตรงกับเลขป้ายแดงอีกก็ ผมว่าผมเชื่อนะในส่วนตัว เราเชื่อ
แล้ววันนี้เราได้เลขเด็ดกลับบ้านกันหรือยัง
ก็เลขประทัดนะครับที่ให้ดูแล้วครับ
เอ่ย
เลข76กับ044ครับ
เรามีความหวังกับเลขนี้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อก็ งวดนี้ก็คงจะเต็มที่อะครับ <laughs> ก็เสี่ยงโชคเอาครับเต็มที่ ครับวันนี้เราก็เอาไข่มาถวายนะครับที่เรามาแก้บนนะครับประมาณพันกว่าฟองเราก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านแถวนี้นะครับ ได้กินจะได้เฮงๆทั่วหน้ากันครับ
News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปานิดามามีสุข ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน